ลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า แสงสีส้มแดงที่เคยสาดส่องอย่างเจิดจ้ากำลังถูกความมืดมิดกลืนกินไปทีละน้อย ช่วงเวลาโพล้เพล้ที่รอยต่อระหว่างกลางวันและกลางคืนมาบรรจบกันนี้เอง คือช่วงเวลาที่มนุษย์ในยุคโบราณต่างหวาดหวั่นพรั่นพรึง ทิศตะวันตกไม่ได้เป็นเพียงทิศทางที่ดวงตะวันลาลับ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุด ความตายและโลกหลังความตายที่ดำมืดเกินกว่าที่สติปัญญาของมนุษย์จะยังถึง ในความเงียบสงัดที่ทอดยาวมาจากทิศประจิมนั้น เต็มไปด้วยความลึกลับและภยันตรายที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้เงามืด เกินกว่าสายตาปกติจะมองเห็น แต่ท่ามกลางความมืดมิดที่น่าสะพรึงกลัวนั้น กลับมีมหาเทพองค์หนึ่งยืนตระหง่านเป็นปราการด่านสุดท้าย ท่านผู้มีดวงตาที่อาจดูดุดันสำหรับศัตรู แต่เปี่ยมด้วยบารมีสำหรับผู้ศรัทธา ท่านคือราชันผู้กุมความลับของเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังและลึกลับที่สุดเผ่าพันธุ์หนึ่งในสามโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่พุทธศาลา พื้นที่ที่จะพาคุณถอดรหัสหน้าประวัติศาสตร์และตำนาน เพื่อค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่ในความเป็นมนุษย์ วันนี้เราจะพาคุณเดินทางมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันตก ไปทำความรู้จักกับหนึ่งในสี่จตุโลกบาล ผู้ที่เป็นมากกว่ารูปปั้นยักษ์ถือดาบหน้าประตูวัด แต่คือท้าววิรูปักษ์ ราชาแห่งนาคราช ผู้คุมกฎแห่งสัญชาตญาณดิบและการลงทัณฑ์ อะไรทำให้ดวงวิญญาณดวงหนึ่งก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งอันยิ่งใหญ่นี้ และทำไมอาวุธคู่กายของท่านถึงมีความสำคัญต่อสมดุลของโลกใบนี้ เรื่องราวของท่านอาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อยักษ์และพญานาคไปตลอดกาล
เมื่อเราเอ่ยถึงจตุโลกบาล ภาพจำของคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงยักษ์สี่ตนที่ยืนเฝ้าประตูวัด คอยปกป้องพระพุทธศาสนา แต่ในความเป็นจริงแล้ว ตามคติความเชื่อในไตรภูมิ ตำแหน่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ยามเฝ้าประตู แต่คือผู้บริหารจัดการโลกในระดับจักรวาล ท้าววิรูปักษ์คือหนึ่งในสี่มหาเทพผู้ดูแลโลกมนุษย์ประจำทิศตะวันตก หรืออปรโคยานทวีป ท่านปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาด้านทิศตะวันตก ซึ่งถือเป็นสวรรค์ชั้นที่อยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุด ความน่าสนใจไม่ได้อยู่ที่พลังอำนาจในการดลบันดาลโชคลาภอย่างที่คนยุคปัจจุบันมักร้องขอ แต่อยู่ที่ภาระหน้าที่อันหนักอึ้ง ท่านได้รับมอบหมายให้ปกครองพญานาค สิ่งมีชีวิตที่มีความซับซ้อนที่สุดในวรรณคดีพุทธศาสนา นาคไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานทั่วไป แต่เป็นกึ่งเทพที่มีฤทธิเดช มีทิพยสมบัติ และที่สำคัญคือมีโทสะจริต หรือความโกรธที่รุนแรงดั่งพิษไฟ การที่ใครสักคนจะขึ้นมาเป็นราชาเหนือเผ่าพันธุ์ที่หยิ่งทะนงและดุร้ายเช่นนี้ได้ ต้องใช้บารมีแบบไหน และทำไมทิศตะวันตกถึงต้องเป็นที่อยู่ของเหล่านาค นี่คือปฐมบทของการเดินทางที่เราจะไขคำตอบไปด้วยกัน โดยเริ่มจากการย้อนเวลากลับไปไกลแสนไกล สู่จุดเริ่มต้นของกรรมที่หล่อหลอมให้บุรุษผู้หนึ่งกลายมาเป็นท้าววิรูปักษ์ในวันนี้
ชื่อของท้าววิรูปักษ์นั้น หากแปลตามรากศัพท์ภาษาบาลี จะมีความหมายที่ชวนให้ฉงนสนเท่ คำว่าวิรูปะ แปลว่า ไม่สวยงาม หรือผิดรูป ส่วนอักขะ แปลว่าดวงตา เมื่อรวมกันจึงแปลได้ว่า ผู้มีดวงตาไม่สวยงาม หรือผู้มีดวงตาผิดปกติ บางตำนานเล่าว่า เพราะท่านต้องเพ่งมองความผิดบาป และควบคุมเหล่าอสรพิษอยู่ตลอดเวลา ทำให้ดวงตาของท่านต้องเบิกโพลงดุดัน และทรงพลังจนผิดรูปไปจากเทวดาทั่วไป แต่ในอีกนัยหนึ่ง ดวงตาที่แตกต่างนี้ อาจหมายถึงดวงตาที่มองเห็นสิ่งที่ผู้อื่นมองไม่เห็น มองทะลุเปลือกนอก เข้าไปถึงแก่นแท้ของจิตใจ เพราะการปกครองบริวารที่เป็นนาคนั้น จะใช้เพียงกำลังกายไม่ได้ ต้องใช้สายตาที่เฉียบขาดในการมองให้ออกว่า ภายใต้เกล็ดที่งดงามนั้น ซ่อนเขี้ยวพิษหรือศรัทธาเอาไว้ ท้าววิรูปักษ์จึงเป็นตัวแทนของการตื่นรู้ในท่ามกลางความมืด ท่านยืนอยู่ณเส้นขอบฟ้าตะวันตก จุดที่แสงสว่างกำลังจะหมดไป เพื่อย้ำเตือนว่า แม้ในยามที่โลกมืดมนที่สุด ก็ยังมีดวงตาคู่หนึ่งที่คอยสอดส่องดูแลความเรียบร้อยของโลกใบนี้อยู่เสมอ และการเดินทางของเราเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น
หากท้าวเวสสุวรรณทางทิศเหนือคือเจ้าแห่งยักษ์และภูตผี ท้าววิรูปักษ์ทางทิศตะวันตกก็คือเจ้าเหนือหัวของสิ่งมีชีวิตที่น่าเกรงขามยิ่งกว่า นั่นคือพญานาค ลองจินตนาการถึงมหาสมุทรที่บ้าคลั่ง หรือผืนดินที่แยกออกด้วยแรงสั่นสะเทือน พญานาคคือตัวแทนของพลังธรรมชาติเหล่านั้น เป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งเทพที่มีอารมณ์รุนแรง รักแรง เกลียดแรง และโกรธง่ายได้ ในพระไตรปิฎกและอรรถกถาได้จำแนกนาคออกเป็นหลายตระกูล ทั้งตระกูลวิรูปักษ์ซึ่งมีผิวกายสีทอง เอราปทะที่มีผิวกายสีเขียว ฉัพพยาปุตตะที่มีผิวกายสีรุ้ง และกันหาโคตมะที่มีผิวกายสีดำ ซึ่งแต่ละตระกูลล้วนมีฤทธิเดชพิสดาร สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ เนรมิตแผ่นดิน หรือพ่นพิษทำลายล้างเมืองได้ในพริบตา การปกครองสิ่งมีชีวิตที่มีอัตตาและความถือตัวสูงเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย นาคบางตนบำเพ็ญเพียรจนมีบารมีแก่กล้า นาคบางตนดุร้ายเกรี้ยวกราดพร้อมจะฉกกัดทุกสิ่งที่ขวางหน้า ท้าววิรูปักษ์จึงต้องดำรงตนเป็นเสมือนเขื่อนยักษ์ที่กั้นขวางกระแสน้ำอันเชี่ยวกราดนี้ไว้ ไม่ให้ไหลบ่ามาทำลายโลกมนุษย์ ความท้าทายในการปกครองเผ่าพันธุ์นี้ คือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้เป็นราชา
ความสัมพันธ์ระหว่างท้าววิรูปักษ์และเหล่านาคราชนั้น ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบนายกับทาสที่ใช้โซ่ตรวนล่ามไว้ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนความเคารพยำเกรงในตบะบารมี ท่านเปรียบเสมือนจุดศูนย์รวมจิตใจที่ทำให้นาคทั้งหลายยอมสยบ
คำถามที่น่าสนใจคือ ทำไมนาคถึงต้องอยู่ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกและธาตุน้ำมักถูกเชื่อมโยงเข้ากับอารมณ์ ความรู้สึก และจิตใต้สำนึกที่ลึกล้ำ พญานาคอาศัยอยู่ในเมืองบาดาล ซึ่งซ้อนทับอยู่ในมิติที่ลึกลงไปใต้ดินหรือใต้น้ำ สะท้อนถึงสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุด ความโลภที่แสดงออกผ่านการหวงแหนสมบัติ ความโกรธที่เปรียบดั่งพิษร้าย และความหลงในการติดอยู่ในกามคุณ ท้าววิรูปักษ์จึงทำหน้าที่เสมือนสติที่คอยกำกับดูแลกิเลสเหล่านี้ให้อยู่ในร่องในรอย ไม่ให้มันปะทุขึ้นมาทำร้ายผู้คน การเป็นราชาแห่งนาคจึงไม่ใช่แค่การนั่งบนบัลลังก์ทองคำ แต่คือการแบกรับความรับผิดชอบในการควบคุมสมดุลของพลังงานด้านมืดในจักรวาล ให้ดำรงอยู่อย่างสงบสุข นอกจากนี้ในบทสวดอาตานาติยปริตซึ่งเป็นบทสวดเพื่อป้องกันภัยจากอมนุษย์ ได้กล่าวสรรเสริญท้าววิรูปักษ์ว่าเป็นผู้ที่มีความสง่างาม มีบุตรและบริวารที่มีพลานุภาพมาก การที่ท่านได้รับมอบหมายให้ดูแลทิศนี้ ยังสะท้อนถึงบทบาทในการเป็นผู้พิทักษ์ทรัพย์สมบัติอีกด้วย เพราะนาคคือผู้เฝ้าขุมทรัพย์ในดินสินในน้ำ การที่ท้าววิรูปักษ์คุมนาคก็เท่ากับท่านคุมคลังสมบัติของโลกโดยปริยาย แต่ทรัพย์สมบัติเหล่านี้มาพร้อมกับคำสาปและความหวงแหน หน้าที่ของท่านจึงต้องคอยจัดการไม่ให้ความโลภของนาค หรือมนุษย์ที่อยากได้สมบัตินาค ก่อให้เกิดหายนะ เราจะเห็นได้ว่าบทบาทของท่านมีความซับซ้อนทับซ้อนกันอยู่ ระหว่างการเป็นนักรบผู้คุมกฎ และนักปกครองผู้ทรงภูมิปัญญา ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากการสั่งสมในอดีตชาติที่ยาวนาน ซึ่งนำเราไปสู่คำถามสำคัญในตอนต่อไปว่า ท่านทำบุญด้วยอะไร ถึงได้มาเป็นจอมเทพผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นี้ การจะเข้าใจตัวตนของท้าววิรูปักษ์เราไม่อาจมองเพียงภาพปัจจุบันที่เป็นเทวดาได้ แต่ต้องย้อนกลับไปดูต้นทุนที่ท่านสร้างไว้ ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนา โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการกำเนิดท้าวจตุโลกบาล มักจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวของกลุ่มมขมานพหรือกลุ่มชายหนุ่มผู้มีจิตสาธารณะในอดีตกาล ครั้งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อมขะ ซึ่งต่อมาคือพระอินทร์เป็นผู้นำในการบำเพ็ญประโยชน์แก่สาธารณะ โดยมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์อีก 32 คน ช่วยกันสร้างศาลาที่พักคนเดินทาง ถางทางให้ราบเรียบ ขุดสระน้ำ และตั้งหม้อน้ำไว้บริการผู้สัญจรไปมา โดยไม่หวังผลตอบแทน การกระทำของพวกเขาคือต้นแบบของคำว่าจิตอาสาในยุคแรกเริ่ม หนึ่งในสหายเหล่านั้นคืออดีตชาติของท้าววิรูปักษ์ ท่านได้ร่วมแรงร่วมใจในการก่อสร้างศาลาที่พักริมทาง เพื่อให้คนเดินทางได้หลบแดด หลบฝน และปลอดภัยจากสัตว์ร้าย การเสียสละแรงกายแรงใจในครั้งนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายในยุคสมัยที่ผู้คนยังเห็นแก่ตัว และแก่นแย่งชิงดี
การสร้างศาลาในสมัยโบราณมีความหมายที่ลึกซึ้งมาก มันไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง แต่คือเขตอภัยทาน คือพื้นที่ปลอดภัยท่ามกลางป่าเขาที่อันตราย ผู้ที่สร้างศาลาคือผู้ที่มอบความปลอดภัยและความร่มเย็นให้กับเพื่อนมนุษย์ อานิสงส์ของการให้ที่พักอาศัยและการคุ้มครองผู้คนจากการถูกแดดเผาและฝนกระหน่ำนี้เอง คือรากฐานสำคัญที่ส่งผลให้ท่านได้ไปบังเกิดเป็นเทวดาที่มีศักย์ใหญ่ มีวิมานที่งดงาม และมีอาณาเขตปกครองที่กว้างขวาง แต่จุดที่น่าสังเกตคือทำไมท่านถึงได้มาเป็นผู้ปกครองนาคโดยเฉพาะ ในบางอรรถกถาได้มีการวิเคราะห์ถึงจริตหรือนิสัยเบื้องลึกในการทำบุญ การทำบุญของท่านนั้นเจือไปด้วยความปรารถนาที่จะปกป้อง และอาจมีความผูกพันกับความสงบเยือกเย็นของน้ำ หรือการป้องกันภัยจากสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งเป็นภัยหลักของคนเดินทางในป่า การตั้งจิตอธิษฐานจิตเพื่อคุ้มครองผู้คนจากอสรพิษ จึงอาจเป็นแรงเหวี่ยงของกรรมที่ทำให้ท่านมีอำนาจเหนืออสรพิษทั้งปวงเมื่อได้เป็นเทพ
อีกเกร็ดตำนานหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการบำเพ็ญบารมี คือการรักษาวาจาและสัจจะอย่างเคร่งครัด แม้ชื่อของท่านจะแปลว่า ผู้มีตาวิรูป แต่คุณธรรมที่ส่งให้ท่านเป็นใหญ่ คือการมองเห็นความทุกข์ของผู้อื่น และยื่นมือเข้าช่วย การเป็นหนึ่งในคณะของมฆมานพที่ร่วมกันปฏิวัติสังคม ด้วยการทำความดีโดยไม่สนคำคอรหา เพราะในเรื่องเล่าเดิม คนในหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่บ้านเมือง เคยกล่าวหาว่าพวกเขากำลังซ่องสุมกำลังกบฏ แต่พวกเขาก็พิสูจน์ตนด้วยความดี แสดงให้เห็นถึงความหนักแน่นดุจขุนเขา จิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหวต่อคำนินทาว่าร้ายนี้เอง คือคุณสมบัติของโลกบาลหรือผู้คุมครองโลก เพราะโลกนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวาย หากผู้คุมกฎจิตใจอ่อนไหว ก็ย่อมไม่อาจผดุงความยุติธรรมได้ การได้มาซึ่งตำแหน่งทิศตะวันตก จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของสมการแห่งกรรมที่ประกอบด้วยเมตตาธรรมที่แสดงออกผ่านการสร้างที่พัก และขันติธรรมที่แสดงออกผ่านการอดทนต่ออุปสรรคอย่างลงตัว
เมื่อเราเดินเข้าไปในวัดและเห็นรูปปั้นท้าววิรูปักษ์สิ่งที่สะดุดตาที่สุดนอกจากดวงตาที่เบิกโพลงคืออาวุธที่ท่านถือ ในทางประติมาวิทยา ศิลปินมักสร้างให้ท่านถือดาบหรือกระบี่ในมือข้างหนึ่ง และอีกข้างหนึ่งอาจจะถือนาค หรือทำท่ามือที่สื่อถึงการห้ามปราม แต่คำถามคือทำไมต้องเป็นดาบ และทำไมต้องมีนาค อาวุธประจำกายในทางเทววิทยาไม่ได้มีไว้เพื่อฆ่าฟันในความหมายทางโลก แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจในการจัดการ ดาบของท้าววิรูปักษ์คือสัญลักษณ์ของการตัด ตัดอะไร ตัดความลังเลสงสัย และตัดวงจรแห่งความอาฆาตมาตร้ายของเหล่านาคบริวาร ดาบคือตัวแทนของกฎหมายและความเด็ดขาด เพราะนาคเป็นสัตว์ที่มีโทสะจริตสูง หากผู้ปกครองแสดงความอ่อนแอเพียงนิดเดียว ฝูงนาคอาจลุกฮือขึ้นมาสร้างความปั่นป่วนได้ ดาบในมือท่านจึงเป็นเครื่องเตือนใจว่า กฎต้องเป็นกฎ และความยุติธรรมต้องคมกริบดั่งใบมีด เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของโลกใบนี้
ส่วนอาวุธอีกชิ้นที่ปรากฏในบางตำราหรือบางรูปเคารพ คือบ่วงนาคบาศหรือการถือพญานาคไว้ในพระหัตถ์สิ่งนี้มีความหมายลึกซึ้งนาค มันไม่ได้แปลว่าท่านจับนาคมาเป็นอาวุธเพื่อขว้างปาใส่ศัตรู แต่หมายถึงการควบคุมสัญชาตญาณ นาคในมือคือสัญลักษณ์ของการที่ท่านสามารถกำราบพลังดิบเถื่อนให้อยู่ในกำมือได้ การถือนาคไว้ด้วยท่าทีที่สงบนิ่ง แสดงถึงอำนาจจิตที่เหนือกว่าอำนาจกายภาพ มันคือการประกาศว่า แม้แต่อสรพิษที่ร้ายกาจที่สุด ก็ยังต้องสยบยอมต่อธรรมะที่ข้าพเจ้าถือครอง นอกจากนี้ในคติความเชื่อโบราณ บ่วงนาคบาศยังถือเป็นเครื่องรางแห่งโชคลาภและการรัดรึงไม่ให้ทรัพย์สินรั่วไหล ซึ่งสอดคล้องกับหน้าที่ในการดูแลทรัพย์ในดินสินในน้ำ การที่ท่านถือสิ่งนี้จึงเป็นการบอกไกลๆว่า ท่านคือผู้กุมความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ของทิศตะวันตกเอาไว้นั่นเอง
การเลือกใช้อาวุธเหล่านี้ยังสะท้อนถึงปรัชญาการปกครองที่น่าสนใจ คือการใช้พระเดชหรือดาบ ควบคู่กับพระคุณ หรือการดูแลอย่างใกล้ชิด ท้าววิรูปักษ์ไม่ได้ปกครองด้วยความกลัวเพียงอย่างเดียว แต่ปกครองด้วยความเข้าใจในธรรมชาติของบริวาร ท่านรู้ว่านาคต้องการอะไร และรู้ว่าจุดอ่อนของนาคคืออะไร อาวุธของท่านจึงเป็นอุปกรณ์ในการบริหารจัดการความสัมพันธ์ ระหว่างสวรรค์และโลกบาดาลให้ดำเนินไปอย่างสมดุล หากปราศจากดาบและความเด็ดขาดของท่าน ทิศตะวันตกอาจกลายเป็นแดนมิคสัญญีที่เต็มไปด้วยพิษร้าย แต่เพราะมีท่านถืออาวุธยืนตระหง่านอยู่ เราจึงยังเห็นพระอาทิตย์ตกดินที่งดงาม และรู้สึกปลอดภัยในยามค่ำคืน อาวุธของท้าววิรูปักษ์จึงเป็นเครื่องมือแห่งสันติภาพในคราบของศาสตราวุธสงครามอย่างแท้จริง และนี่คือศิลปะแห่งการปกครองที่ซ่อนอยู่ในรูปปั้นที่เรากราบไหว้กันอยู่ทุกวัน การเป็นราชาแห่งนาคนั้น ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การทำสงคราม แต่คือการนำพาบริวารเข้าสู่กระแสแห่งธรรม ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องราวมากมายที่เล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างท้าววิรูปักษ์กับพระพุทธศาสนา หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่สุดคือการชุมนุมของเหล่าเทวดาในมหาสมัยสูตรที่ป่ามหาวัน ท้าววิรูปักษ์ได้นำทัพพญานาคจำนวนมหาศาล ทั้งจากนาคบกและนาคน้ำเดินทางมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ธรรมดา เพราะโดยธรรมชาติแล้ว นาคเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีทิฏฐิมานะสูง หวงแหนถิ่นที่อยู่ และมักยึดติดกับฤทธิเดชของตน การที่ท้าววิรูปักษ์สามารถโน้มน้าวให้นาคเหล่านี้ ลดละความถือตัว และยอมก้มกราบพระศาสดาได้ แสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำทางจิตวิญญาณของท่าน ท่านไม่ได้ทำหน้าที่แค่ผู้คุมกฎ แต่ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมต่อ ระหว่างเผ่าพันธุ์กึ่งเดรัจฉาน กับสัจธรรมอันสูงสุด เพื่อยกระดับจิตวิญญาณของบริวารให้สูงขึ้น
ท้าววิรูปักษ์เองนั้น ในทางพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทเชื่อกันว่าท่านเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบันขึ้นไป เช่นเดียวกับท้าวจตุโลกบาลองค์อื่นๆ การเป็นโสดาบันหมายความว่าท่านมีศรัทธาที่มั่นคงในพระรัตนตรัยอย่างไม่หวั่นไหว และมีศีลธรรมเป็นพื้นฐานของจิตใจ สิ่งนี้สำคัญมาก เพราะการมีอำนาจล้นฟ้าแบบจตุโลกบาล หากขาดคุณธรรมกำกับ อำนาจนั้นย่อมกลายเป็นเครื่องมือทำลายล้าง ท่านใช้อำนาจของท่านในการปกป้องพระศาสนา คอยดูแลพระสงฆ์องค์เจ้าที่ไปปฏิบัติธรรมตามป่าเขา ไม่ให้ถูกงูเงี้ยวเขี้ยวขอทำร้าย เรามักจะได้ยินเรื่องเล่าของพระธุดงค์ที่รอดพ้นจากภัยอันตรายในป่าดงดิบ หรือรอดจากการถูกงูกัด โดยเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของท้าววิรูปักษ์ที่แผ่ลงมาคุ้มครอง หรือสั่งการบริวารให้หลีกทาง นี่คือการใช้อำนาจในทางสร้างสรรค์ เปลี่ยนผู้ล่าให้เป็นผู้พิทักษ์ เปลี่ยนความดุร้ายให้กลายเป็นเกราะคุ้มกันภัย บทบาทในฐานะผู้พิทักษ์ธรรมของท่าน ยังสะท้อนผ่านบทสวดมนต์ต่างๆ ที่ชาวพุทธคุ้นเคย เช่น บทสวดขันธปริตรซึ่งเป็นบทแผ่เมตตากับพญานาคทั้งสี่ตระกูล บทสวดนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อคาดคั้นหรือขับไล่ แต่เป็นการเจริญเมตตาเพื่อผูกมิตร การที่ชื่อตระกูลของท่านถูกนำมาเป็นบทสวดแรก แสดงให้เห็นถึงความสำคัญสูงสุดในบรรดาเผ่าพันธุ์นาค การสวดบูชาหรือระลึกถึงท่าน จึงไม่ใช่การอ้อนวอนขอหวย แต่เป็นการน้อมนำเอาคุณธรรมเรื่องความเมตตา และการไม่เบียดเบียนมาใส่ตัว เมื่อเรามีเมตตาต่อสัตว์มีพิษ และเคารพในกฎแห่งกรรม ท่านท้าววิรูปักษ์ย่อมอนุโมทนาและประทานความคุ้มครอง ภารกิจของท่านจึงเป็นการเปลี่ยนพิษให้เป็นมิตร เปลี่ยนศัตรูให้เป็นผู้คุมกัน ด้วยหลักการแห่งความเมตตาธรรม ซึ่งเป็นอาวุธที่ทรงพลานุภาพยิ่งกว่าศาสตราใด ๆ ในสามโลก
เมื่อเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องราว สิ่งที่ท้าววิรูปักษ์ทิ้งไว้ให้เราไม่ใช่เพียงตำนานปรำปรา แต่คือบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้ง ทิศตะวันตกคือทิศที่พระอาทิตย์ตกดิน เป็นสัญลักษณ์ของความเสื่อมสลายและการจากลา ชีวิตของคนเราทุกคนต้องเดินทางไปสู่ทิศตะวันตกของชีวิตในที่สุด ท้าววิรูปักษ์ยืนอยู่ที่นั่น ไม่ใช่เพื่อข่มขู่ แต่เพื่อเตือนสติว่าจงเตรียมพร้อม ท่านผู้ควบคุมพญานาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความยึดติดที่แสดงออกผ่านการหวงสมบัติกำลังสอนเราว่า ยิ่งเราหวงแหน ยิ่งเรายึดติด เรายิ่งมีพิษร้ายในใจ การบูชาท้าววิรูปักษ์ที่แท้จริง จึงไม่ใช่การจุดธูปขอพรให้ร่ำรวย แต่คือการฝึกจิตให้ปล่อยวาง เหมือนกับการที่ท่านกำราบนาคให้สงบลงได้ เราก็ต้องกำราบความโลภโกรธ หลงในใจเราให้สงบลงเช่นกัน เพื่อให้เราสามารถเผชิญหน้ากับความมืดมิดแห่งอนาคตได้อย่างสง่าผ่าเผย
ในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ผู้คนแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน เหมือนนาคที่แย่งชิงดวงแก้ว เราต่างพ่นพิษใส่กันผ่านคำพูดและการกระทำ เรื่องราวของท้าววิรูปักษ์ชวนให้เราย้อนกลับมามองตนเองว่า เรากำลังใช้อำนาจที่เรามีไปในทางไหน เราใช้ดาบซึ่งเปรียบเสมือนอำนาจและคำพูดเพื่อฟาดฟันหรือเพื่อตัดกิเลส เราใช้ชีวิตเพื่อสะสมทรัพย์สมบัติ เฝ้าปู่โสมเหมือนนาค หรือเราใช้ทรัพย์นั้นเพื่อสร้างสาธารณประโยชน์เหมือนมัคคมานพในอดีตชาติ มรดกทางความคิดที่ท่านมอบให้ คือแบบอย่างของผู้นำที่เข้มแข็งแต่มีคุณธรรม ผู้ที่สามารถยืนหยัดอยู่ท่ามกลางความมืดมิดและพิษร้ายโดยไม่แปดเปื้อน แต่กลับเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังในการปกป้องรักษาสมดุลของโลก การเป็นผู้นำที่ดีนั้นมานึมอัดทันที่ความกลัวที่คนอื่นมีให้ แต่วัดกันที่ความสงบสุขที่เราสามารถมอบให้กับผู้ที่อยู่ใต้ปกครอง
ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องสวรรค์ นรก หรือพญานาคหรือไม่ แต่สัญลักษณ์ของท้าววิรูปักษ์ยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างเงียบเชียบ ทุกครั้งที่คุณเห็นดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ขอให้นึกถึงผู้พิทักษ์แห่งทิศตะวันตก ผู้ที่บอกเราว่า แม้ความมืดจะมาเยือน แต่ถ้าเรามีธรรมะคุ้มครองใจ เราก็ไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใด ดังที่ท่านถือดาบและนาคไว้ด้วยความมั่นคง การเดินทางของเราในซีรีส์จตุโลกบาลอาจจะจบลงตรงนี้ แต่หน้าที่ในการดูแลรักษาจิตใจของคุณเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ลองสำรวจดูสิว่า ในใจของคุณมีพญานาคที่กำลังเกรี้ยวกราดอยู่หรือไม่ และคุณพร้อมหรือยังที่จะหยิบดาบแห่งสติขึ้นมากำราบมัน เพื่อให้ชีวิตของคุณพบกับความสงบสุขที่แท้จริง สำหรับวันนี้ พุทธศาลาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
หากคุณอยากติดตามเรื่องราวเหล่านี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามพุทธศาลาเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป กดไลค์หากคุณชอบมุมมองการนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ และกดแชร์ให้เพื่อนๆที่อยากเห็นอีกด้านของความจริงเหมือนกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา พบกันใหม่ตอนหน้าในพุทธศาลานะครับ สวัสดีครับ